นี่จ้าท่านผู้ชม อุปกรณ์ในการหว่านปุ๋ยของเล็ก ข้างในปุ๋ยคู่ถางหน่อยซ้ำนี่จะใส่หลายบ่ได้มันหนักแล้วก็ใส่ถุงมือจ้ะ จับแล้วก็หว่าน จับแล้วก็หว่านจ้าไปเบิงวิธีการหว่านปุ๋ยของเล็กไปเบิงทุ่งนาเขียวๆงามๆกันจ้าไปเบิงกันเลยนะจ้าไปเลย สวัสดีจ้าท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เล็กมานาจ้า มานา อันนี้คือเป็นปุ๋ยชีวภาพอัดเม็ดนะคะ คือวันนี้เราจะมาหว่านปุ๋ยใส่ข้าวเรา ฟังเสียงกบเสียงเขียดด้วยจ้า นี่จ้าน้ำกำลังขังในนาหญ้าก็สวยด้วยนะคะ แต่ว่าถ้ามีฝนตกลงมาข้าวสูง น้ำท่วมข้าวเดี๋ยวข้าวก็สวยเนาะวันนี้จะมาหว่านปุ๋ย ไปดูการหว่านปุ๋ยใส่นาข้าวกับเล็กกันนะคะ บรรยากาศดีๆท้องทุ่งนาจ้าไปดูกันเลยจ้า
ตรงนี้ไอ้ถ่ายแล้ว ตรงนี้ไอ้หวานแล้ว
ตรงนี้หวานแล้วใช่ไหม
โอ้ทั้งนายังไม่หวาน ทั้งแถบเลยไอ้ยังไม่หวานทั้ง
มีผีเสื้อด้วย
เออ
บรรยากาศดีไหม
ดีมาก <laughs> พี่มี
เห็นต้นมะละกอหรือยัง3 ปีไอ้
ฮะ
เห็นมะละกอหรือยัง3 ปี ดกเต็มต้นเลย
เหรอ
พันธุ์ดีด้วยนะ เอาปุ๋ยมาให้ได้อีกหน่อย เนี่ยค่ะ อันนี้คือข้าวที่ เราพ่นไว้นะคะ ก็คือจริงๆแล้วถ้านาตรงนี้ดำจะสวยนะคะ แต่ว่า คือเราใช้วิธีการพ่นเอาเนาะ เนี่ยค่ะ เพราะว่ามันรีบช่วงนั้นคือน้ำไม่มีเลยค่ะท่านผู้ชม มันก็เลยได้พ่นเอาเนาะ ตอนแรกว่าจะรอน้ำนะคะ รอฝนรอน้ำเพื่อที่ว่าจะทำนาดำนะ ตอนแรกเพื่อที่เราจะได้ข้าวมากขึ้น แต่เราก็จะพยายามใช้ปุ๋ยชีวภาพนะคะ ปุ๋ยหมักต่างๆนะคะ แล้วก็จะเอาปุ๋ยเบิกบานมาฉีดพ่นด้วยนะคะท่านผู้ชมแล้วให้ดูใกล้ๆนะคะ คือมีหญ้าด้วย หญ้าก็งามไปด้วย และถ้าสมมติฝนตกดีแล้วข้าวขึ้นสูงแล้วฝนดีนะคะ น้ำขังหญ้านะ น้ำท่วมหญ้าเนี่ยคือข้าวเราจะงามเลยนะคะ นี่ให้ดู เนี่ยฝนตกแล้วนะ นี่ค่ะ นู่นนาเล็กจะมีต้นไม้ด้วยนะคะ จะมีต้นไม้ด้วย มีต้นมะขามมะม่วงกอไผ่ คือเรา ทำนาทำข้าวได้เท่าที่ทำได้นะคะ ก็คือเก็บเกี่ยวแล้วก็พอกินนะ เพราะว่าไม่ได้กินข้าวเยอะแยะมากมายนะคะ คนอยู่ด้วยกันก็ 3-4 คนเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม จริงๆแล้วการทำนาจะต้องมีแดดนะคะการทำนาต้องมีคือเล็กเข้าใจดีตรงนี้นะคะ
การทำนาต้องมีแดด
เพราะว่าพ่อกับแม่ก็เป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะคะ ก็เข้าใจแล้วก็เลยมาต่อยอดทำนะคะ แล้วเราก็ทำแบบเกษตรอินทรีย์ คือสังเกตไหมว่าตรงคันนานะคะ จะมีหญ้าอยู่ แล้วปกติจะมีพี่เขยมาตัดให้นะคะ เดี๋ยวเรามีเวลาเราก็จะตัดเอานะคะ เราจะไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าโดยเด็ดขาดนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะมีต้นไม้ มีต้นตาล มีมะละกอ มีสวนกล้วยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ที่เห็น2ต้น3ต้นนั่นคือมะม่วงทองดำนะคะ เดี๋ยวทีนี้เล็กจะไปเอาปุ๋ยมาหว่านนะคะ ก็คือเล็กถ่ายให้ดูเนาะ บรรยากาศดีมากเลย ทีนี้เราจะ ไปเอาปุ๋ยมาหว่านนะคะ ก็คือเราจะเดิน ไปแบบนี้เลย ขออภัยนะคะ คือใส่รองเท้าบูทนะ เพราะว่าตอนนี้ที่ข้อเท้าเล็กมีแผลนะคะ ก็คือแพ้ยุง คันมากเกา แล้วมันมีแผล นะ ป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะคะท่านผู้ชม แต่ว่าบางที น้ำฝนน้ำอะไรนะคะ มันก็ช้าล้างมาจาก ข้างนาข้างที่ด้วยเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากเลย ข้าวทางนั้นค่ะเขียวๆอยู่เนี่ย ดีนะคะ นี่ใช้แค่2กระสอบแบบคือ ทำแบบห่างๆนะคะ จะได้สวยๆ เห็นน้ำไหม ใสค่ะ นี่งามนะนี่ ตรงนี้ไม่มีหญ้าเลยค่ะท่านผู้ชมงามงามงามขอให้ได้ข้าวเยอะๆ อันนี้คือเราลงมานี่ อันนี้คือเราลงข้าวเจ้าหอมมะลินะคะ <laughs> สนุกมากเลย เดี๋ยวพักไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเล็กขอไปหว่านปุ๋ยก่อนนะ